สวัสดีครับ พบกับผม Khun Nammon ในเกม Lastday of june part ที่ 3 แล้วมั้ง โอเค ดูเหมือนว่าเราจะต้องออกไปเอารูปของคุณผู้หญิงใส่หมวกนะ นี่ไงมันอยู่ตรงนี้นี่เอง ตรงนี้ก็เป็นความทรงจำของจูนกับตัวเอก อ๋อ เหมือนเขา ถือรูปเด็ก รูปเสื้อเด็กมา คือเตรียมจะมีลูกกันเหรอหรือว่าไง นี่ไง จูนปวดท้อง เอ๊ะ เนื้อเรื่องมันแปลกๆเว้ย อย่าบอกนะว่า ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดคือจูนน่ะท้องลูกคนแรกแล้ว แต่ว่าแท้งเหรอ ลูกคนแรกแท้ง อันนี้ก็เหมือนกับว่าผู้หญิงหมวกกับตัวเอกแล้วก็จูน เหมือนมาปลอบจูนอะ แสดงว่าเคยท้องแล้วรอบนึง แต่ว่าแท้ง โอเค แสดงว่าจูนน่าจะท้องแล้วรอบนึง แต่ว่าแท้ง แล้วก็รอบสองที่ไปที่อะไรนะ ที่ออกไปเดทกับเราไง แล้วก็เกิดอุบัติเหตุ ก็เลยทำให้ตายทั้งแม่ทั้งลูก โอ้โห น่าสงสารนะเนี่ย เราต้องกลับไปที่บ้าน อ๋อ อยู่อีกฝั่งนึงเหรอ โอเค เราต้องแก้ไขเรื่องนี้ให้ดีขึ้น อันไหนวะ อันนี้เหรอ ผู้หญิงใส่หมวก ดูเหมือนว่าคุณผู้หญิงใส่หมวกเนี่ยจะแอบชอบตัวเอกด้วยนะ Remember Save her ต้องไปช่วยจูนให้ได้ เวลาเดียวกัน ตัดภาพมาที่ผู้หญิงใส่หมวกที่กำลังนั่งเศร้า นี่ไงดูรูปภาพของ ตัวเอกเรา อ๋อ คือเขาแอบชอบตัวเอกเราใช่ไหม แอบถ่ายรูป <laughs> คือแอบรักเขาข้างเดียวก็ว่างั้นเถอะ แต่ตัวเอกเราก็เห็นว่าผู้หญิงหมวกนี้เป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อเราใช่ไหมแต่ไม่รู้ความรู้สึกข้างในของผู้หญิงคนนี้ว่าแอบรักแอบชอบอยู่ น่าสงสาร แล้วผู้หญิงคนนี้กำลังเก็บของไปจากที่นี่ใช่ไหม พยายาม move on จากตัวเอก นี่ไงที่เปิดกระป๋อง อ๋อจริงสิฉันยืมเขามานี่ต้องเอาไปคืนก่อน
Ah.
นี่ไง ดูคุณผู้หญิงหมวกจะเขินๆตัวเอกมากเลยนะเวลาที่เจอ บ๊ายบายนะแต่เขาก็ไม่สนใจ ร้องไห้น่าสงสาร อุ้ยเอ็นดูเหลือเกินน่าสงสารแอบรักเขาข้างเดียว ดูเหมือนว่าสมุดรูปภาพจะอยู่บนถังขยะปะเหมือนพยายามจะทิ้ง แต่สุดท้ายก็ ทิ้งไม่ลง ทิ้งไม่ลงก็เลยเก็บเอาไว้ เป็นความทรงจำดีๆ ฉันตัดสินใจละว่าฉันต้องย้ายออก และแล้วจูนกับพี่แว่นคุงของเราก็ได้ออกรถไป ที่ทะเลสาบ โดยที่ เหมือนกับว่าทั้งสองคนยังไม่ได้บอกลาผู้หญิงหมวกนะ นี่ไงเราต้องเปลี่ยน เหตุการณ์นี้โดยการทำให้ของมันไม่ หล่นในกลางถนน ขนเสร็จแล้ว สายลมที่พัดโชย ฤดูใบไม้ผลิเริ่มต้นแล้ว โอเคไม่มีอะไรแล้วใช่ปะนอกจากให้ยกของ สำรวจก่อนเลย เปิดประตู แล้วก็เอาของ โอเค เอ้าบ้านหลังนี้คือบ้านของผู้หญิงหมวกเหรอผมคิดว่าบ้านของผู้หญิงหมวกนะคือบ้านหลังนั้น ตาลุงหนวดยังยิงปืนอยู่เลย ไปตรงนี้เหรอ อ๋อไม่ได้ไม่ได้ โอเคเปิดก่อน อ้าวอยู่อีกฝั่งหนึ่งไอ้บ้าเอ้ย โอเคตรงนี้ไม่ได้ก็ทางนี้ โอเค บ้านแล้วนี่บ้านใครว่าบ้านตาหนวดเหรอ บ้านตาหนวดนี่คือหรูสุดแล้วมั้งเนี่ย ใหญ่สุดเลย โอเคมันก็จะออกมาทะลุกับตรงนี้ป่ะ ตอกแตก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 จักรยานสีแดง โอเค ตรงนี้ก็บ้านตัวเอกใช่ไหม ใช่อันนี้บ้านตัวเอก บ้านพี่แว่นคุงของเรา ตรงนี้เข้าไม่ได้อ๋อเอากล่องมาวางตรงนี้เหรอ โอเค ดูเหมือนว่าบ้านพี่แว่นจะเข้าไปได้นะไม่รู้ว่าเข้าไปทำไม อึด คุณผู้หญิงหมวก เอาของมาวาง ไหนดูซิในนี้มีอะไรบ้าง เข้าไม่ได้ มันก็ โอเคเปิดประตูให้หมดก่อนแล้วกัน ก็จะมาทะลุกันตรงนี้ อันนี้เป็นเหรียญของเด็กใช่ไหม แสดงว่าเราสามารถย้อนช่วงเวลาตอนที่เราเป็นเจ้าเด็กแล้วก็มาเขาเรียกว่าไงนะมาเก็บเหรียญตรงนี้ได้ใช่ไหม ไม่มีอะไรจริงเหรอ ผมว่ามันต้องมีเด เอานี่มาทำอะไรอ่ะอ๋อเขี่ยใบไม้ เขี่ยใบไม้เพื่ออะไรวะ โอเคเราเขี่ยให้หมดก่อนแล้วกัน แฮ่ เนี่ยของเยอะขนาดนี้จริงๆมันน่าจะหาเชือกมานะ ถ้าในความเป็นจริงเราไม่ควรออกรถนี่น่ะเพราะว่าของหล่นแน่นอนและอีกอย่างมันเป็นรถที่ไม่มีคอกด้วย ผมจำได้ว่ามันมี เนี่ยตรงเนี้ย โอเคหมดแล้วปะ ไม่น่ามีแล้ว เวลาจะใช้ก็คือต้องเสียบไว้อย่างงี้ใช่ไหมเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ผมเห็นนะมันมีต้นไม้อยู่ตรงนี้ โอเคสะอาดเรียบร้อย เก็บที่เดิม แล้วก็ไปเอากล่องของเรา เนี่ยมันไม่น่าจะไปรอดนะ เนี่ยต้องหาอะไรมามัดอะนี่ไงมันมีรูเชือกอยู่อะ แล้วไปหาเชือกจากไหนวะ ตาแก่เอาเชือกไปให้เด็กเล่นว่าวถ้าเราไปยุ่งกับตรงนั้น มันก็จะส่งผลให้เข้าลูปลูกบอลถูกไหม ผมจำได้อยู่ บ้านเจ้าเด็ก ที่มันมีตรงนี้ ได้ยินเสียงเด็กแล้ว มือเหมือนว่าเสียงเด็กจะอยู่ทางนี้ป่ะ เด็กมันจะให้เหรอเราเอาเชือกจากเด็กไม่ได้อ่ะ เออฉันขอยืมเชือกหน่อยได้ไหมคะ โอ้เชือกงั้นเหรอได้สิได้สิเออเขาขอยืมเชือกนะให้เขาหน่อยได้ไหมเออไม่ได้อะ ไม่ผมเล่นอยู่อ่ะโอ้ขอโทษทีนะ เนี่ยเห็นไหมเราอาจจะต้องไปแก้ในลูปของเด็กอะ มันทำอะไรไม่ได้แล้วอะ มีแค่ ทำอะไรไม่ได้แล้วก็ต้องกลับปะ ผมว่าเราต้องออกไปแก้ในลูปของเจ้าเด็กอะ มันทำอะไรไม่ได้แล้ว โอเค end the day ความทรงจำดีๆที่ฉันเคยอยู่ที่นี่กับเขา ลาก่อนนะ นายแว่นคุง บ้านแว่นคุง แล้วมันก็จะไปบรรจบตอนที่ของหล่น ไปโลด <laughs> ระบบบังคับอีกอะ อ๋อต้องกดสเปซค้างด้วยไม่เหมือนรถของตัวเอกนะ รถของพี่แว่นคุงนี่คือไม่ต้องกดสเปซค้างอะอันนี้ต้องกดด้วย โอเค ระหว่างที่จูนและพี่แว่นคุงกำลังขับรถกลับ ก็ได้เกิด2เหตุการณ์ ของตก เบรกเอียดโอ้โหตกหมดเลย ตายแล้ว นี่ไง เราต้องไปแก้ในลูปของเด็ก ถ้าเด็กมันไม่เล่นว่าวแล้วมันไปเล่นบอลมันก็ตายปะวะ แต่ว่าเรามีเหตุการณ์ของผู้หญิงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนนะ เดี๋ยวผมจะลองเล่นบอลกับหมาดูด้วยกัน โอเคไม่ต้องดู <laughs> มันสคริปต์ให้เองนะ เนี่ยเราต้องเล่นบอลกับหมาใช่ไหมจัดไปเจ้าตูดน้อย บอลอยู่ไหนวะ โอ้ คืออะไรอ่ะ คืออะไรวะ เล่นลูกบอลกับหมา แล้วหมาก็จะ ทำลูกบอลตกไปที่ถนน ช่วงเวลา1 ทุ่มป่ะวะ ระหว่างที่พี่แว่นคุงและจูนกำลังกลับบ้าน เข้าลูปลูกบอล ของตกไม่พอ ต้ม โอเคเราต้องไปแก้ในลูปของคุณผู้หญิงหมวก ผมว่ามันต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะถ้าของของคุณผู้หญิงหมวกไม่หล่นตกถนน เป็นไปได้ไหมว่าผู้หญิงหมวกอาจจะ เจอเด็กก่อน ที่พี่แว่นคุงกับจูนจะมา ก็อาจเป็นไปได้นะ โอเค skip ให้ไปเลย โอเค skip ให้ไปเลย แล้วเราก็ไปเอา เชือกกับตะลุง
え？うん。
ฉันอยากได้เชือกจังเลยนะ แต่ฉันไม่มีเชือกนะของหล่นแน่นอนฉันต้องไปหาตะลุง ตะลุงอยู่ไหนวะ อยู่ด้านบนปะเพราะว่ามันไม่ได้ไปเล่นว่าวแล้วอะ <laughs> นี่ไงตะลุง คุณปู่คะหนูขอยืมเชือกหน่อยได้ไหม เชือกเหรอ ว้าวได้เลยได้เลยแม่สาวน้อย เอาไปเลยโอเคเอามาแล้วนะ ขอบคุณนะคุณปู่ คุณผู้หญิงหมวกจะย้ายบ้านไปอยู่ไหนวะอยากรู้จังเลย <laughs> ถึงแม้จะย้ายไปแล้วความรู้สึกและความทรงจำเดิมๆกับพี่แว่นคุงก็ยังไม่เคยหาย โอเคเอาเชือก <laughs> เอาเชือกเส้นเดียวเนี่ยนะ หรือว่าเชือกมันยาว โอ้โหเชือกเส้นเดียวจริงด้วยไอ้เหี้ย อเนกประสงค์จริงๆเลยเชือก หนูยืมแล้วหนูยืมยาวเลยนะคะคุณปู่ <laughs> จัดไป เรามาลองดูซิว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม เหลือลูปของตาหนวดกับตาลุงไม้เท้า ว่ามันจะเกิดอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า จัดไปสตาร์ทรถ ไปกันเลยที่รัก โอเค แล้วก็ เหมือนเดิมเลย ถ้าทฤษฎีนี้ถูกก็คือคุณผู้หญิงหมวกจะเจอเจ้าเด็กแล้วก็ได้ทำการบีบแตรไล่เจ้าเด็กก่อน ทำให้เจ้าเด็กนั่นหลบรถไป แล้วมันก็จะเข้าไปในลูปของตาหนวดที่ใช้ปืน นี่ไงจริงด้วย นี่เจ้าเด็กน้อยหลบไปเดี๋ยวนี้นะเอ้ยหลบได้ครับ เฮ้ยเกือบแล้วเชียวนี่ไงของหายจูนรอด ขับรถสวนกันด้วยนะ โอเคจูนรอดตาย แต่มันก็ยังไม่จบตรงที่ตาหนวด เฮ้อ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  อะไรจูนยังไม่กลับมาเหรอ เอ้ยเหนื่อยเหลือเกิน ฉันต้องทำอย่างนี้อีกกี่ครั้งถึงจูนจะกลับมา โอเคผมจะขอจบ part 3ไว้ที่ตรงนี้ก่อนกันแล้วกันสำหรับเกม Last Day of June ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะขย่ำไลค์ ขย่ำซับและขย่ำแชร์กับช anel ของผมด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย